อันนี้เป็นรีวิวของเรื่องรันม่านะครับรันม่าครึ่งหรือไอ้หนุ่มกังฟูรันม่า half นะครับ ของที่ผมรีวิววันนี้ก็จะเป็นของสยามอินเตอร์คอมิกนะฮะเขาทำออกมาเนี่ย สอง สองพิมพ์ด้วยกันมีพิมพ์ปกสามสิบบาทเล่มบางๆนะฮะหนึ่งถึงสามสิบแปดเล่มจบ แล้วก็อีกอันนึงคือทำมาเป็นเล่มหนาหนาหนึ่งถึงสามสิบแปดเล่มเล่มจบเหมือนกันแต่เป็นปกสามสิบห้าบาท นะฮะรันม่าเนี่ยกลายเป็นเรื่องหายากเพราะว่า เอ่อสยามเนี่ยพิมพ์ออกมา ชุดชุดสามสิบบาทเสร็จแล้วก็ชุดสามสิบห้าบาทแล้วก็ เลิกพิมพ์ต่อไปเลยคือจบ จบสองชุดแล้วเขาก็ไม่ทำอีกแล้ว นะฮะมันก็อยู่ๆกลายเป็นของหายากขึ้นมาเพราะคนหาอ่านไม่ได้ หาซื้อก็ไม่ได้นะฮะราคามันเลยกระโดดขึ้นไป ก็มันก็จะมีสองพิมพ์เนี่ยนะครับ ที่ส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆพิมพ์พิมพ์บางของผมเนี่ยจริงๆที่ได้มานี่คือสวยมาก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 แล้วก็เก็บไม่ดีเองคือ คือโกรธตัวเองอยู่ทุกวันนี้ว่าเก็บไม่ดีเอง ปกมันจางแต่ด้วยด้วยด้วยตัว ของที่ผมมีเนี่ยยังเอี่ยมกิบกิบเลยเสียดายว่าเก็บไม่ดีโดนแดดอ่ะโดนขนาดเก็บในตู้ทึบแล้วนะฮะแต่โดนแดด ปกสันก็เลยจาง เสียใจ นะครับตัวสามสิบแปดนี้เองก็ยังสภาพดีมากๆอยู่